สวัสดีครับผมตะวันฉายบีเคก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆ Post Today นะครับก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆครับกลับบ้านอย่างปลอดภัยก็ไม่เจ็บไม่จนปีหน้าขอให้รวยๆแล้วก็ทำอะไรขอให้ดีๆยิ่งขึ้นไปครับผม
สวัสดีครับทุกท่านครับ โดยเฉพาะแฟนคลับของ Post Today นะครับในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่ในปีนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขมากๆ สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้จะต้องคอยดูแลก็คือ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา และให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จดังที่หวังทุกประการ ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้น เฮงๆปังๆ สวัสดีปีใหม่ครับ
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2567 นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารของ Post Today นะครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ รวมทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับ แฟนๆ ของ Post Today ทุกๆ คนครับ ให้พบแต่สิ่งดีๆ ตลอดปี 2567 มีกำลังกาย กำลังสติปัญญา และมีกำลังทรัพย์ครับ ในการที่จะทำงานแก้ไขปัญหา มีกำลังใจในการทำงานทำให้กับประเทศไทยเดินไปข้างหน้าด้วยกัน และที่สำคัญครับ เราเดินไปข้างหน้าโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชน แล้วก็ผู้ที่ติดตามเป็น follower ของ Post Today ทุกท่านนะคะ True Money ก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ เป็นปีที่เป็นไปได้ได้ทุกคน ก็ขอให้สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังเนี่ยสามารถสมหวังทุกประการนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง และที่สำคัญก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีเงินจับจ่ายใช้สอยตามที่ต้องการสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ดีแฟนข่าว Post Today แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ มีความสุขสมหวังทุกประการในปีที่จะมาถึงครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ ในโอกาสก้าวสู่ศักราชใหม่ปี 2567 ขอให้ทุกท่านรวมถึงแฟนคลับชาว Post Today มีความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากภยันอันตรายทั้งปวง ร่ำรวยเงินทองสัมฤทธิ์ผลดั่งใจในสิ่งพึงปรารถนา และขอให้สำนักข่าว Post Today ผลิตผลงานดีๆ เผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนแบบนี้ต่อไป ส่วนธนาคารอาคารสงเคราะห์ในปี 2567 นี้ จะยังคงสานต่อภารกิจของธนาคารทำให้คนไทยมีบ้านต่อไปเช่นกัน สวัสดีปีใหม่ 2567 ครับ
ตลอดปี 2566 ที่ผ่านมามีทั้งโอกาสและข้อท้าทาย สิ่งที่เราคาดไม่ถึงและสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมนะคะ การเปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณ Post Today ค่ะ ที่เป็นสื่อกลางที่ให้ข่าวสารข้อมูลของเราอย่างเฉียบคมตรงไปตรงมา และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2567 นี้ ขออวยพรให้ทั้งทีมงาน Post Today ผู้อ่านและผู้ชมทุกท่าน ประสบความสุขความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถึงพร้อมด้วยทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาและความคิดและคุณธรรมนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความสุข แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมของเราต่อไป
สวัสดีครับผอนัทจากดีป้านะครับ Happy New Year แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ 2567 นะครับ ผมในฐานะผอดีป้าก็ขอให้ทุกคนหรือแฟนคลับของ Post Today มีความสุขมากๆ ร่ำรวยเงินทองนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆ ใน 365 วันและในอนาคตต่อๆไปนะครับ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยนะครับ จับฉลากก็ขอให้รับรางวัลที่เป็นรางวัลที่1นะครับทำอะไรก็ให้มีความเจริญก้าวหน้าโดยตลอดทั้งปีและต่อๆไปนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year ครับ
เรากำลังเข้าสู่ปีใหม่ 2567 ในนามของโรงพยาบาลเมดพาร์ค ขอส่งความปรารถนาดีมายังผู้อ่าน Post Today และประชาชนไทยทั่วประเทศ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีและมีความสุขตลอดปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงค่ะ แต่คำอวยพรจะบังเกิดเป็นผลดีได้ก็ต่อเมื่อทุกท่านรู้จักที่จะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง เรามาร่วมมือกันนะคะ ถึงแม้จะมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆก็ตามเนี่ยแต่เทคโนโลยีทางการแพทย์ของไทยเราก็พัฒนาไปมาก เรามาร่วมมือกันดูแลสุขภาพตัวเอง สุขภาพของคนที่เรารัก ครอบครัวและสังคมไทยให้ดียิ่งขึ้น